อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับอ่าคลิปนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องราวสาระกันนะครับ ก็อ่าถ้าใครใช้ไฮบริดนะครับถ้าถ้าใครใช้ไฮบริดระบบไฮโวลต์แบบนี้นะครับก็คือนะครับ เครื่องพวกนี้นะครับมันจะสามารถ run จากแผงได้โดยตรงนะครับโดยที่ไม่ต้องต่อแบตก็ได้นะครับเครื่องพวกนี้จะได้เปรียบนะครับก็คือระบบที่ไม่มีแบตก็ได้นะครับแต่มันก็มี trick เล็กๆน้อยๆอยู่นะครับจะเห็นได้ว่านะสเปคเขานะครับระบุมานะครับ เอ็ม พี พี ที รับได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับทีนี้โวลต์ใช้งานจริงๆแบบไหนถึงจะดีนะครับอ่าผมก็จะมาบอกในคลิปนี้นะครับก็โวลต์ที่ใช้งานแนะนำนะครับอยู่ระหว่างนะครับอ่ากลางค่อนข้างบนนะครับก็คือว่าไม่ให้ต่ำเกินโวลต์แผงนะอันนี้คือพูดถึงโวลต์แผงนะครับ พี วี นะครับ เราควรอนุกรมนะครับประมาณ แปดถึงเก้า แผงนะครับไม่แนะนำให้ต่ำกว่านั้นนะครับหรือว่าไม่แนะนำให้สูงกว่านี้นะครับเหตุผลคือนะครับโวลต์นะครับที่เข้าไปยิ่งสูงนะครับบอร์ด boost เอ็ม พี พี ที ที่อยู่ด้านบนนะครับยิ่งโวลต์เข้าสูงบอร์ดตัวนั้นก็ยิ่งจะทำงานน้อยนะครับความหมายก็คือมันเป็น boost เอ็ม พี พี ที boost เหมือน ดี ซี converter นะครับก็คืออาศัยหลักการ ดี ซี to ดี ซี นะครับผ่านแกน boost นะครับเหมือนอ่า step up หรือว่า buck converter นั่นแหละนะครับหลักการเดียวกันเพราะฉะนั้นยิ่งแรงดันเข้าสูงมันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมันจริงอยู่มีการทำงานมีการ boost แรงดันขึ้นแต่ยกตัวอย่างนะครับนึกภาพง่ายๆเลยถ้าเราป้อนเข้าต่อแผงน้อยนะครับต่อแผงน้อยเกินอาจจะขนานแผงมาเยอะๆทุกคนก็คงเข้าใจว่าวัตต์มันเท่าเดิมนะครับจำนวนแผงเท่าเดิมวัตต์เท่าเดิมนะครับวัตต์เท่าเดิมก็จริงนะครับแต่การทำงานของเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สี่แผงสี่แผงสอง string กับ string เดียวแปดแผงนะครับแปดแผงนะครับมันจะทำงานได้อ่าเกือบๆจะเท่ากันกับสี่แผงสอง string นั่นแหละนะครับนะทำงานได้เหมือนกันนะครับแต่นะครับมันจะมีแต่ตรงนี้อยู่นะครับถ้าอนุกรมกันมาที่จริงอนุกรมขนานกันมาสอง string สี่แผงสอง string เนี่ยเครื่องตัวนี้ก็สามารถ run ได้เหมือนกันนะครับโวลต์ถึงนะครับแต่บอร์ด boost เอ็ม พี พี ที นะครับจะต้อง boost จากแรงดันไฟที่ ต่อมาสอง string แรงดันไฟจะได้อยู่ประมาณร้อยกว่าโวลต์ร้อยไปปลายเกือบสองร้อยโวลต์นะครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์มันจะต้อง boost จากหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์ขึ้นไปถึงเกือบเกือบสี่ร้อยโวลต์นะครับก็คือ boost ขึ้นไปเพื่อที่จะเข้าวงจรแล้วก็ผลิตออกมาเป็น เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นั่นเองนะครับมันจะต้อง boost ขึ้นไปด้วยนะครับแต่กลับกันในกรณีกลับกันนะครับถ้าเราอนุกรมมาแปดแผงนะครับไฟเราจะได้ราวๆสามร้อยกว่านะครับสามร้อยไปปลายๆนะนะครับไฟในจุดนี้สามร้อยเกือบสี่ร้อยโวลต์นะครับมันจะถูก boost เหมือนกันแต่มันระยะห่างมันนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ไอ จี บี ที หรือว่า MOSFET มันไม่ได้ทำงานหนักนะครับ boost จากแรงดัน สามร้อย ขึ้นไปเป็น สี่ร้อย มันก็ทำงานแค่นิดเดียว แต่กลับกันถ้าต่อแผงน้อย สอง string นะครับ ต่อหลาย string แต่แผงอนุกรมน้อยนะครับ มันจะต้อง boost จากแรงดันร้อยกว่าขึ้นมาเป็น สี่ร้อย อย่างนี้มัน boost ขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้น MOSFET หรือ ไอ จี บี ที มันก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับ ต้องทนกระแสต้องอ่าอ่ารับกระแสมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ boost แรงดันให้ขึ้นมาเป็น สี่ร้อย โวลต์นะครับ ทีนี้นะครับในกรณีเดียวกันนะครับ ต่อ แปด แผงว่าดีแล้ว ต่อ เก้า แผงนะครับ แรงดันก็เพิ่มขึ้นไปอีกราวๆ สี่ร้อย โวลต์นะครับ ราวๆประมาณ สามร้อย ปลายถึง สี่ร้อย ต้นๆนะครับ อันนั้นยิ่งดีใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำราวๆ แปดถึงเก้า แผงนะครับกำลังพอดีนะ แต่ไม่ควรที่จะเกินนี้นะครับ บางคนต่อ สิบ แผงก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเวลาบางทีเราไม่มีโหลดแล้วเจอกลางวันแสกๆนะครับ วี โอ ซี บางทีมันสูงเกินไปนะครับ เครื่องไม่ได้ดึงพลังงานออกมา มันก็ สะสม แรงดันไฟสูงเยอะเกินไป มันก็ไม่ดีต่อเครื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนะนำ แปดถึงเก้า แผงนะครับ เก้า แผงแรงดันมาราวๆ สี่ร้อย โวลต์นะครับ มันแทบจะไม่ต้องบูตเลย แทบจะดึงมาใช้งานได้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นต่อแผงโวลต์สูงได้เปรียบนะในระบบอินเวอร์เตอร์ลักษณะแบบนี้นะครับนะก็ หลักการง่ายๆก็แค่นี้เองประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่รับชมนะ แปดถึงเก้า แผงนะแนะนำนะครับถ้าใครจะ run แบบไม่ต้องมีแบตนะครับถ้ามีแบตอยู่แล้วนะครับก็เหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันสามารถเอา เทคนิคนี้หรือว่าแนวคิดนี้ไปใช้งานได้นะครับผมยิ่งต่อแผงเยอะนะครับก็ยิ่งทำให้เครื่องทำงานเบาลงนะครับแต่อย่าต่อเกินสเปคเครื่องนะครับก็ระวังจุดนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีสาระความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ